สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC หลาน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> พร้อมกับสวัสดี FC เพชรลำเพลินนะครับเด้อผม ผู้ใหญ่บ้านสายจวด ผมนพภูผารายงานตัวครับผม อันดับแรกก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ชายบอสโจนำเด้อครับ ว่ามื้อวานเพิ่นก็โดนคือกัน เห็นแล้วก็โอ้ยพายุ ยอมซุอย่างแล้วก็บ่บ่หยุดบ่หย่อนพายุแรงคักครับ เล่นเวทีซะเกลี้ยงเลย อืมเป็นกำลังใจให้เด้อครับผมผู้ใหญ่บ้านสายจวด เพชรลำเพลิน อืม จักสิว่าจั่งใดเนาะ <coughs> เมื่อวานเขตพื้นที่สารคามน่าจะเป็นพื้นที่สีแดง เนาะครับเนาะ เป็นพื้นที่สีแดง จังหวะช่วง พายุฤดูร้อนเข้าพอดีพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ เว้าบ่ออก บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยอืม กระทบจิตใจหลาย ซุผู้ซุคน
โอ้ยอย่าออกไปอย่าออกไป
บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย
พอแล้ว
<coughs> เป็นหยังที่ เสียใจนำครับอืมเว้าได้คำเดียวเสียใจนำแต่ก็ให้กำลังใจนำครับผม อืม
โอ้ยเศร้าเถอะ
ผมก็เบิ่งเพิ่นตลอดเดะอืม เบิ่งเพิ่นตลอดอยู่แต่ว่าช่วงที่
โอ้ย โอ
ออก้สื่อได้บ่ออกสื่อได้เนาะ
ย โอ้ย
อ่า
ไปเบิดเลย
คนลาวเข้ามานั่นแหละก็เลยบ่ได้เบิ่ง
ไปเบิดเลย
เอาตรงตรงผมก็ บ่ค่อยปลื้ม คนลาวผู้นั้นเนาะ
พอแล้ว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 
รู้อยู่แล้ว พี่น้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นไผ
โอ้ ไปเบิดเลยเตรียมพี่โน่ไหมพอ
พอมามื้อนี้เพิ่นก็
พ่อแม่เอาไป
ประสบ ภัยธรรมชาติพี่น้อง เป็นภัยธรรมชาติว่า บ่อยากให้มันเกิดมันก็เกิดขึ้นจนได้
บ่ต้องบ่ต้องบ่เป็นหยังครับ
เห็นแล้วก็ ให้กำลังใจนำกันไป
โอ้ไปเบิดเลยด้านหลัง ไปเบิดเลย
เป็นพายุที่แรงเดะมื้อวานเป็นพายุที่แรง ทั่วทั้งดินแดน ถึงฮอดบุรีรัมย์ตั่ว
ใช่ล่ะ พากันเสียไว้เด้อเสียไว้อยู่นั่นน่ะ
ถึงฮอดบ้านแอด
โอ้ย
ที่แรกก็นึกว่ามันสิบ่แรงเนาะมันก็ ค่อยขึ้นค่อ้ยขึ้นมีฟ้ามีฝนลง
โอ ย ไปเบิดเลย ไปไกลไฟ
แรงคักโอ้ยเห็นแล้วก็
เอากล่องกันไปทางนี้เด้
จักสิว่าจั่งใด เพชรลำเพลิน
มาด้านข้างเด้
สู้สู้เด้อครับผม
แหมหูก่อนกล่องพี่โน่กล่อง
สู้สู้ซุผู้ซุคนครับผม
พี่โน่กล่องอ่ะ กล่องกับว่าท่านเอาลงว่า
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดสู้สู้เด้อครับผม
โอ้ย แหมหมด
<coughs> เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาครับ
ไปเบิดเลย โอ้ย มาเบิ่งบัดไปเบิดเลยเจ้าเบิ่งเบิ่งลูก
จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พี่ชายบอส พี่สะใภ้บอส ก็ว่ากันไปตามนั้น ก็ได้แค่เป็นกำลังใจให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เอาคืนบ่ได้ เอาคืนบ่ได้แล้ว จักสิว่าจั่งใด มันเกิดขึ้นอย่างกะทันหันเนาะ ช่วงจังหวะเดียวกันสารคามน่าสิโดนทั้ง ทั้งแถบพี่น้อง โดนทั้งแถบเลย แถวสารคาม ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็สิโดนบ่ค่อยคักปานใด สารคามโดนหลาย เป็นพื้นที่สีแดงเนาะ เป็นพื้นที่สีแดง บ่คิดว่ามันสิเกิดแรงขนาดนี้เนาะ อืม เพิ่นกำลังตั้งวง <coughs> ตั้งวงดนตรี สิเล่นคืน คืนวานเนาะ อืม คืนวาน วาน มื้อวานแหละ สิเล่นมื้อวานแหละ เจอปัญหาซะก่อน แต่บ่ บ่รู้ว่าเพิ่นไปเล่นบ้านใด อืม เห็นข่าวแล้วก็เสียใจนำ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด กับแม่พรเด้อครับเด้อ ซุผู้ซุคนเป็นกำลังใจตลอดครับ เป็นกำลังใจซุคน อืม อีหล่าน้อยก็ส่งกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลานะ <coughs> สงสารน้องรถเมล์ น้องรถเมล์กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเขาสนิทกันมาก เขาสนิทกันแรง <coughs> ผมขนลุกหรือว่าขนลุกญ้อนพัดลมเนาะ อืม เป็นกำลังใจให้ทีมงาน <coughs> อิหยังก็เอาลมบ่อยู่เนาะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด FC หล้าน้อยซุผู้ซุคน FC เพชรลำเพลินซุผู้ซุคนก็เป็นกำลังใจให้ อืม <coughs> สู้สร้างฝันไปอีก พ่อเพิ่นพาก่อ พ่อเพิ่นพาสร้างก็สู้ไปนำกันครับ เออ เห็นใจหลายหลาย เห็นใจหลายหลาย FC อุ๋งอิ๋งส่งกำลังใจให้เพชรลำเพลิน อืม สู้หยังก็สู้ได้พี่น้องเอ้ย สู้กับธรรมชาติแหล้ว บ่มีอิหยังสิมาสู้มันได้ ธรรมชาตินี่มันหนักหนาสาหัส อิหยังก็เอาบ่อยู่ ยอมใจ ยอมใจ จักสิเฮ็ดจั่งใด คอมเมนต์มาสี่ห้าร้อยคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้ให้กำลังใจทั้งนั้นน่ะ อืม ผมก็สิ ติดตามเพิ่นตลอดอยู่เห็นว่าก็ได้เนาะโอ้ยจักสิว่าจั่งใด เรื่องมื้อวานเอามาเว้ากัน เอามาให้กำลังใจกันพี่น้องเอ้ย ช่วยเบิ่งช่วยแยงกันไป ว่าเพิ่นเป็นพันธมิตรกันเนาะครับเนาะ เอาตรงๆเพิ่นก็เป็นพี่กับน้องนั่นล่ะ <laughs> เป็นพี่กับน้องนั่นแหละ เออ อันนี้ ออกมาเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะเด้อครับเด้อผู้ใหญ่บ้าน แม่พร หากได้ยินเสียงนี้แล้วได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ขอให้รู้ไว้ครับว่าเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา ผมก็ FC อิหล่าน้อย ก็เบิ่งตลอดนะ บ่เบิ่งเฉพาะช่วง คนลาวขึ้นแค่นั้นเอง <coughs> จริงๆนะน้องคนลาวน่ะเขามาตั้งแต่ปิดวงอยู่ ข้างๆบ้านบอสโจนั่นแหละเมื่อปิดวง บอสโจเขาให้โอกาสขึ้นแต่ว่าเขาบ่บ่เลือกที่จะรับ มันยุ่งยากเนาะมันแล้วไปแล้วก็ช่างมันเนาะพี่น้องเนาะอืมบ่เว้าถึง <coughs> โอเคครับถ้าจั่งใดก็ฝากคลิปนี้ไว้เด้อครับเด้อผมฝากให้ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดแม่พร นพภูผาให้กำลังใจเด้อครับผมครับสวัสดีครับ